สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเฮียหมูเช่นเคยนะครับ ในช่องพี่อ้อคนหมอชิตนะครับ ก็จะเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เฮียหมูนะครับก็จะมาไขข้อสงสัยให้กับเพื่อนๆนะครับ ว่าเดินไปซื้อตั๋วไปภาคเหนือนะฮะอยู่ช่องที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็เดินไปทางไหนอะไรยังไงนะฮะ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ตามเฮียหมูมาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เราก็อยู่ตรงด้านหน้าหมอชิตนะครับผม นี่อยู่ฝั่งด้านหน้าครับ ก็จะเป็นแท็กซี่มิเตอร์นะครับ มาจอดส่งผู้โดยสารฮะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณลานจอดรถด้านหน้าเสาธงนะครับ ก็ใครนั่งแท็กซี่มาก็มาลงด้านหน้าได้เลยนะ แล้วก็เดินตรงเข้าไปเพราะว่าที่ขายตั๋วไปภาคเหนือก็จะอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ เป็นโซนด้านหน้าหมดเลยนะครับ ถ้าไปทางภาคเหนือนะ ก็จะสังเกตเห็นได้เลยนะครับ เราก็เดินข้ามถนนไปซื้อตั๋วฝั่งโน้นกันดีกว่า นี่ไง จุดขายตั๋วของรถเก้าเก้าเจอแล้ว อยู่ข้างหน้าเลยนะครับ หาไม่ยากนะฮะถ้าสายเหนือนะ นี่ฮะก็ช่องขายตั๋วของรถบริษัทเก้าเก้านะครับ ก็จะอยู่ที่ช่อง ยี่สิบหก เอ ถึง ยี่สิบหก เอช นะฮะ นี่ฮะศูนย์จำหน่ายตั๋วรถเก้าเก้าภาคเหนือ ใครจะเดินทางไปจังหวัดไหนอะไรยังไงก็มาติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ มีบริการท่านอยู่นะครับ มีข้อสงสัยอะไรก็ถามเจ้าหน้าที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เจ้าหน้าที่ตรงนี้พร้อมให้บริการทุกท่านนะครับ
สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากรู้จุดจำหน่ายตั๋วของรถบริษัท เก้าเก้าเก้า นะครับผมภาคอีสานภาคใต้แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ อย่าลืมติดตามเฮียหมูกันมาเยอะๆนะครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับ